วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดมาลับคมกับเรานะ เป็นมีดสัญชาติเยอรมันแท้ๆนะครับผม แบรนด์เก่าแก่มากนะครับผม แบรนด์ Rehwappen นะครับผมเนี่ยฮะโอ้เป็นงานคลาสสิกมากนะ ด้ามเขาสัตว์นะครับผม ใบมีดเดิมๆมา มีรอยเพียบนะครับผมเนี่ยฮะ รอยหน้าหลังเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะนี่ครับผมเนี่ยฮะก็จะเห็นรอยประสบการณ์นะ ส่วนปลายน่าจะถูกลับจนมนไปเลยนะครับผมเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งรอยขนแมวเพียบนะฮะ ส่วนปลายหายไปแล้วนะนะครับ ความคมเดิมๆ มีดเอ่อมันก็ยังพอมีอะไรบ้าง แต่มันก็ไม่สุดครับผมนะฮะ เดี๋ยวปรับคมให้นะครับผมทำปลายให้แหลมเป็นไงมาชมกัน ครับผมก็หลังจากที่ลับคมแล้วนะนะครับผมก็ปรับสภาพผิวใหม่ให้สวยนะครับผมเนี่ยฮะเอารอยขนแมวออกนะนะครับผมเนี่ยฮะก็ปรับผิวเป็นแบบขาวซาตินนะนี่ครับผมร่องรอยหายไปแล้วนะครับผมแล้วก็ทำปลายให้แหลมขึ้นนะนี่ครับผมโอ้โหเหมือนได้มีดใหม่กลับบ้านเลยนะครับผมเนี่ยปลายแหลมเปียบกลับมาแหลมเหมือนเดิมแล้วนะครับผมสมกับเป็นมีดที่ใช้ยังชีพนะครับผมเหล็กดีคือเหล็กดีความคมกดกระดาษสบายๆสุดยอด บางครั้งก็อิจฉาเด็กที่โลกของเขาเรียบง่ายไม่ต้องห่วงคำพูดว่าจะไปทำร้ายจิตใจใคร